เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นเนี่ยมีความคิดและมีความรู้สึกเช่นไรกับคุณบ้างนะคะ คนที่คุณคิดถึงและนึกถึงอยู่ในตอนนี้ใบแรกออกมาเป็น The Magician ชาววันพุธนะคะ The Tower ชาววันอังคารนะคะ และ Knight of Swords ชาวธาตุลมนะ และสิบเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินค่ะ มีความ ยึดติดลุ่มหลงในตัวคุณมากๆเลยนะวันนี้ และเก้าถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ ในวันนี้เขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเนี่ยคือคนที่เข้ามา เปลี่ยนแปลงโลกของเขาไปอย่างสิ้นเชิงเลย เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปอย่างกระทันหัน และเหมือนกับว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตอนนี้เหมือนมีแรงดึงดูดที่ดูรุนแรง จนทำให้เขารู้สึก เหมือนไม่ทันได้ตั้งตัว เหมือนคนที่ตกหลุมรัก แล้วก็มีความลุ่มหลง มีความยึดติด มีความต้องการในตัวคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้ ในวันนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณคือจุดเปลี่ยนที่กระทันหันและก็มีแรงดึงดูดที่รุนแรงมากนะคะ ระหว่างคุณและเขา เอ่อ The Tower ในบริบทนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องร้ายสักเท่าไหร่นะ แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน รวมถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากภายในของเขา เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว จนเขารู้สึกเหมือนเกิดอาการช็อกหรือมีความใจสั่นอย่างรุนแรงนะคะ รู้สึกเหมือนมีความคุ้นเคยที่คุณเนี่ย ทั้งสองมีต่อกัน มันเหมือนมีอะไรพังทลายกำแพงที่เขาเคยสร้างไว้นะคะ เอ่อ เพื่อป้องกันตัวเองจากความเจ็บปวดในอดีตลงจนหมดสิ้นเลยในวันนี้ เขามีความปรารถนาที่จะสร้างครอบครัวและความมั่นคงไปกับคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มองความสัมพันธ์ที่มีกับคุณเนี่ยเป็นเพียงความสัมพันธ์ที่มีชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้น แต่มองไปถึงขั้นการเป็นครอบครัว และต้องการสร้างชีวิตที่มั่นคงไปกับคุณในอนาคตเลยล่ะค่ะ เขารู้สึกว่ามีความพึงพอใจในตัวคุณมาก คุณคือความสุขที่มาเติมเต็มภายในใจของเขาค่ะ เขาเหมือนคนที่ตามหาอะไรบางอย่างที่ขาดหายไปนานมากแล้วนะคะ แล้วในที่สุดเขาก็มาเจอคุณนั่นเอง จนในวันนี้นะคะ เขารู้สึกว่ามีความมุ่งมั่นและชัดเจนที่อยากจะทำอะไรบางอย่าง ให้มันดู มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขามีพลังของอัศวินเข้ามาเสริม บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นที่อยากจะพุ่งเข้าหาคุณอย่างรวดเร็ว แล้วก็เหมือนกับ อยากจะหาความจริง เขาอาจจะอยากพูดคุยหรือทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนขึ้นแบบรวดเร็ว อย่างที่ตัวคุณและเขาเนี่ยอาจจะไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้นะคะ และ The Magician ออกมาเนี่ยเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมีเคมีที่พิเศษมากๆ เหมือนมีแรงดึงดูดที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจมากๆเลยอะค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ และเขากำลังใช้ความพยายามในการจัดการสถานการณ์รอบตัวเพื่อให้ได้ครองคู่ไปกับคุณนั่นเองนะคะ สถานการณ์ความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ บ่งบอกได้ว่าเขากำลังตกหลุมรักคุณอย่างจังเลยล่ะค่ะ แล้วก็มองไปถึงอนาคตที่ไกลมากๆไปร่วมกันกับคุณด้วย เขากำลังเปลี่ยนสถานการณ์นะคะ จากที่เคยนิ่งๆนะคะ เคยเอ่อมองดูอยู่ห่างๆ มาเป็นความรู้สึกที่อยากจะครอบครอง และก็อยากจะ และอยากจะสร้างความมั่นคง เขาเห็นคุณเป็นความสุขความสมบูรณ์แบบที่เขาโหยหามาตลอด จากที่เขาเนี่ยเคยตามหาคนคนนั้นมาค่ะ และก็ได้มาเจอคุณในวันนี้นะคะ แต่ถึงแม้ว่าในตอนนี้เขาจะมีความสุขมากนะคะ แต่ไพ่ The Tower ก็เตือนว่าความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นรวดเร็วและรุนแรงมาก จนตัวเขาเองเนี่ยก็ตั้งตัวไม่ติดเหมือนกัน บางครั้งเขาอาจจะมีท่าทีที่ดูใจร้อนหรือตัดสินใจทำอะไรปุบปับ จนอาจจะทำให้คุณตกใจเลยก็ได้นะคะ